นักดาราศาสตร์ใช้เทคนิคที่เรียกว่าสเปกโทรสโคปีเพื่อศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์ของมัน ซึ่งเรียกว่าทรานซิต เมื่อแสงจากดาวฤกษ์ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ แสงบางส่วนจะถูกดูดซับโดยโมเลกุลต่างๆ เช่นไอน้ำ ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะในสเปกตรัมของแสงที่เรียกว่า ลายเซ็นสเปกตรัม กล้องโทรทรรศน์อวกาศเช่นฮับเบิลและเจมส์เว็บสามารถตรวจจับลายเซ็นเหล่านี้ได้ ตัวอย่างเช่นการตรวจพบไอน้ำในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ K2-18 ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 110 ปีแสง การค้นพบไอน้ำในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ เป็นก้าวสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เหล่านี้มากยิ่งขึ้น หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจจากจักรวาลนะคะ